สวยจริง ชาวเน็ตเลือกสองสาวเกิร์ลกรุ๊ปดัง ออร่าพุ่งตั้งแต่เดบิวต์จนถึงตอนนี้ ไอดอลทั้งสองนี้ยังคงเป็นที่รู้จักในฐานะไอดอลหญิงที่มีหน้าตาดีที่สุด เนื่องจากพวกเขาได้เสริมความแข็งแกร่งในฐานะสมาชิกที่สวยที่สุดในอุตสาหกรรมเคป๊อป อันที่จริง ไอรีนและจีซูได้รับความสนใจอย่างมากจาก visual ของพวกเขาเมื่อพวกเขาเดบิวต์ครั้งแรก ทั้ง Red Velvet และ Blackpink เป็นที่รู้จักว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิกภาพที่ดีที่สุด โดยไม่มีช่องโหว่ ไอรีนและจีซูได้รับเลือกให้เป็น visual ที่ดีที่สุดจาก visual กรุ๊ปทั้งสองนี้ ชาวเน็ตรวมตัวกันในชุมชนออนไลน์ เพื่อรำลึกถึงช่วงเวลาที่ไอรีนและจีซูเดบิวต์และยกย่องพวกเขาว่าเป็นสุดยอด visual visual ในตำนานสองอันดับแรก ชาวเน็ตยกย่องทั้งสองคนว่าภาพลักษณ์ของทั้งสองคนอยู่อีกระดับหนึ่ง คอมเมนต์จากชาวเน็ต ฉันยังไม่ลืม visual ของจีซูตอนที่เธอเดบิวต์ครั้งแรก สองคนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ ส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าไอรีนสวยที่สุดตอนที่เธอดึงลุคใสๆออกมา ฉันชอบ visual ของจีซูตอนที่เธอเดบิวต์ ถ้าไอรีนและจีซูอยู่วงเดียวกัน พวกเขาจะเป็นกลุ่มท็อปกลุ่มหนึ่งและเป็นตำนานจริงๆ